อันนี้เป็น ic ta2003 นะ บางตัวก็เป็น DA ใช้ได้เหมือนกันหมดนะฮะอันนี้เราทำ FM นะ อะไรมีแค่นี้ แล้วก็ใช้ไว้ เอาคอยไว้ตรงนี้เลยเนี่ย คอยสองตัวเนี้ย เราเปลี่ยนความถี่ได้ เอาไปรับสูงกว่านี้ก็ได้ ทดลองนะ อันนี้ประมาณ106เนี่ยคือนี้
ปล่อยให้
รับได้ครบอันนี้หมุนยาก
ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์
ที่ อาคารเนี่ยค่ะที่เป็น
ต้องไปใส่ตัวหมุนใหญ่ๆนะ
เวลาช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
อันนี้ต่อสายกลางแค่นี้นะ
บ้าน อาคารแล้วก็เล่าประวัติแล้วก็มีน้ำชากาแฟเครื่องดื่ม
อยู่ถึงเสาร์อาทิตย์วันจันทร์อีกสักวันหนึ่ง
อันนี้คอยเปลี่ยนได้เอาความถี่
แล้ววันอังคารขึ้นมาทีเดียวก็มีการประชุมพรรคในวันอังคารด้วยเพื่อที่จะเข้าประชุมสภา
สูงกว่านี้ก็ได้
แต่ความรักกลับยิ่งฝังลึกในใจขึ้นทุกที จะทำไงให้ตื่น